สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ ผมจะพามาดูแปลง ที่สาม แปลงที่สาม ซึ่งผมจะปลูกพันธุ์แขกดำ แปลงแรกที่นู่นนะครับ ห้วยบง เก้าสิบ แปลงที่สอง ตัวนี้ครับ ระยองสี่ เราปลูกเมื่อวานเสร็จแล้ว วันนี้วันเมื่อวาน วันนี้วันที่ยี่สิบสอง เราก็ลงต่อด้วยพันธุ์แขกดำ พันธุ์แขกดำ ถือว่าเป็นอีกพันธุ์หนึ่งในแถบแบบแถบย่านๆนี้ พัฒนาย่านของลพบุรีเนี่ย ส่วนมากยังไงก็ไม่ทิ้งพันธุ์แขกดำ ยังไงต้องปลูก เพราะว่าหัวดีหัวใหญ่ แล้วก็โต เรียกว่า หัวหัวมาเร็วอะครับ ครับ แล้วจะลองลองเนี่ยก็เหมือนกันปลูกพร้อมกันอีกสิบสี่วันแล้วจะพามาดู ก็ระยะร่องก็เหมือนกันของผมปลูกระยะระยะห่างร่องก็คือเมตรยี่สิบ แล้วก็ ระยะห่างท่อนพันธุ์ก็ประมาณเก้าสิบถึงร้อยแล้วแต่ แต่ส่วนมากก็ประมาณเก้าสิบ เพราะว่ามันง่ายง่ายคือ ด้วยการตาน้ำมันเนี่ยมันสามสิบเซนก็ถ้าสามตามันก็จะ เก้าสิบเซนพอดีคนงานก็วัดระยะได้ง่าย นี่ก็เปิดน้ำให้อยู่ ติ้งติ้งติ้งครับเนี่ย เพิ่งปลูกก็เปิดน้ำให้อยู่ ก็คิดว่าแปลงเนี้ยพรุ่งนี้คงจะเสร็จ ปลูกสองวัน นี่ครับปลูกก็สวยงาม มาดูตอนเช้าเพราะสายๆไม่ค่อยได้มาถ่ายช่วงคนงานมาปลูกไม่ได้มาถ่ายเพราะว่า ร้อน ครับ ก็ดูแล้วก็ สวยงามดูดีนะครับ คนงานปลูกเรียบร้อยดี ตัดท่อนพันธุ์ นะครับด้วยการแถวๆนี้เราก็ใช้ระบบน้ำหยด มันก็ทำให้ปลูกช่วงนี้ดีเพราะว่า หญ้าจะไม่ค่อยมี กว่าฝนจะตกสักเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยต้นมันเราก็โตพอสมควรแล้ว หญ้าขึ้นช่วงนั้นแล้วก็ไม่คือมันก็สามารถคุมคุมหญ้าได้แล้วก็ทำให้การปลูกช่วงข้ามแล้งเนี่ยช่วงแล้งเนี่ย ได้อย่างเสียอย่างคือสิ่งที่ได้เนี่ยมันมากกว่านี่แน่นอนเพราะว่า ได้คือเราไม่ต้องไปดูแลเรื่องหญ้า น้ำก็หยดตลอดครับ เดินดูความเรียบร้อย เชียวเชียว โอ้ไปนู่น <coughs> ก็มาถ่ายให้เพื่อนดูเพื่อนดูกันว่าเผื่อใครสนใจที่จะ ปลูกมันสำปะหลังเรื่องการดูแลการรักษาการอะไรไงจริงๆผมก็ไม่ได้เก่งแต่ว่า ผมเพิ่งทำได้สัก สองปีนี่สามปีนี่แหละเพราะว่าเราก็ต้องทำงานที่กรุงเทพด้วยแล้วก็วิ่งมาที่ไร่ที่ เอ่อเนี่ยอำเภอพัฒนานิคมเนี่ยหลังหลังเขื่อนป่าสัก ก็จะมาแทบทุกอาทิตย์มาดูไร่ เนี่ยโดยการพอเราเตรียมดินไว้ก็ส่วนมากก็จะมีไอ้เครือเนี่ย เครือตดหมาได้ขึ้นประจำ แต่ก็ดีที่ไม่มีหญ้าเครือนี่ดึงง่ายครับ ครับเนี่ย ทำไร่มันก็ถือว่าสะดวกสบายไม่ไม่ยาก ไม่ไม่ยากกับทำไร่มัน แล้วก็ราคาช่วงนี้ก็จูงใจ คนที่ทำอ้อยก็โละมาทำมันกันเยอะแต่ว่าก็แล้วแต่ใครชอบนะเพราะช่วงนี้อ้อยก็ราคาดี มันก็ราคาใช้ได้ แต่ด้วยการที่เราปลูกข้ามแล้งแบบนี้เรา ใช้ระบบน้ำหยดแบบนี้ก็ทำให้ผลผลิตของเราถือว่าใช้ได้ เพราะว่าเวลาผมทำมันเนี่ยผมก็จะตั้งเป้าโอเค เราทำทั้งหมดห้าสิบไร่ผมก็ตั้งเป้าไว้ที่อย่างน้อยก็คือแปดตันขึ้น ต่อไร่ส่วนมากมันแต่เท่าที่ทำมาสองปีนี่คือได้นะครับ ก็สิบตันขึ้น เก้าตันสิบตันสิบเอ็ดตันยังไงก็ต้องได้ แต่เราก็ตั้งเป้าโอเค เราทำห้าสิบไร่ ไร่ละแปดตันอย่างน้อยก็แปดห้าสี่สิบก็ทั้งหมดก็ประมาณอย่างน้อยก็ได้สักสี่ร้อยตันก็ลองคิดดู ว่าเราลงสมควรลงทุนที่จะทำระบบน้ำไหมอะไรไหม เนี่ยมันคุ้มค่าการลงทุนบางคนก็บอกโอ๊ยไม่นู่นไม่นี่อะไรเงี้ยแต่ผมว่าทำระบบน้ำหยดเราได้อะ ครับเราได้